ขณะนี้เกิดเหตุ 511 มีเพลิงไหม้บนอากาศยาน on scene ขออนุญาตเข้าประเมินสถานการณ์อยู่นี้ครับ
34ครับรับทราบครับ
รับทราบครับ EOC รับทราบประเมินสถานการณ์อย่างระมัดระวังนะครับ จากหัวหน้ากปอนะครับ ให้ออกประกาศปิดสนามบินนะครับ เบื้องต้น1วันนะครับ
80รับทราบครับ
On scene ครับ on scene จาก EOC ครับ เข้าควบคุมเพลิงและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตอนนี้เลยนะครับ มีทรัพยากรเข้ามาแล้วก็สนับสนุนได้เลยครับ
สี่รับทราบครับ 3132ทุกนายปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินเวลานี้ครับ รับทราบครับ 32รับทราบครับ 31เข้าจุด mark เลยนะครับ MCP จาก on scene ครับ ขอกำหนดจุดช่วยเหลือ และขอพบที่ตำแหน่ง on scene ด้วยครับ ดีรับทราบครับ 32เข้าจุด station area วันนี้ครับ โอเคครับปืนได้ 50% พอครับ airline เข้าเลยครับ
รับทราบครับ
นนท์ค่ะขอเจ้าหน้าที่สหช่วยจัดจราจรด้านนี้ช่วยหน่อยค่ะ
รับทราบครับ
ดับเพลิงจาก on scene เร่งด้วยครับ เดินจี้อาจเข้ามาก่อน
OC จาก70ค่ะ
EOC ว2ครับ
ตอนนี้มีรถพยาบาลจากโรงพยาบาลนครพนมแล้วก็เจ้าหน้าที่6คนค่ะ standby เข้าให้การช่วยเหลือค่ะ
EOC รับทราบครับ
เดินเข้ามาปิดกองยางก่อนครับเดินเข้ามาปิดกองยางก่อน
ต่อ EOC จาก EOC ครับเดี๋ยวรอ
ส่งข่าวครับ ส่งข่าวไหมครับ
ประเมินสถานการณ์ครับตอนนี้ไม่สามารถดับเพลิงได้ขอรถน้ำสนับสนุนกับรถดับเพลิงหน่วยนอกด้วยครับ
รับทราบครับ เยี่ยมจาก on scene ขอสนับสนุนรถน้ำจาก หน่วยนอกทั้งรถน้ำรถดับเพลิงณจุดเกิดเหตุเวลานี้ครับ
ครับ
32 MCP ครับเดี๋ยว standby รอรับรถดับเพลิงช่วย on scene ด่วนครับ รับทราบครับ กู้ภัยจัดคนรับรถของปภด้วยครับกู้ภัย
EOC จาก70ค่ะ
ของ MCP เดี๋ยวดูเรื่องการจัดรถพยาบาลตรงนั้นนะครับ ครับรับทราบครับ on scene จากผู้ครับจัดคนรับรถเรียบร้อยแล้วครับ
EOC จาก 70 ค่ะ นี้รถดับเพลิงจากปภเตรียมพร้อมเข้าให้การช่วยเหลือค่ะ
ขออนุญาตเข้าสนับสนุนได้เลยครับ เมื่อกี้มีการร้องขอแล้วครับ
จะดับเพลิงครับรถน้ำขับรถดับเพลิงสนับสนุนเข้ามาเรียงครับ
กำลังเข้าครับกำลังเข้าปภเข้ามาแล้วครับ จัดคนรับรถเลยครับ
31รับทราบครับ
ช่วงนี้จะเป็นนะครับ รถนะครับรถน้ำครับผมเข้าทำการสนับสนุนนะครับทีมดับเพลิงนะครับของอากาศยานนะครับ
มีน้ำมันอยู่ประมาณ 4,000 ลิตรนะครับ วัตถุอันตรายบนเครื่องครับ น้ำมัน 4,000 ลิตรวัตถุอันตราย on scene รับทราบจะแจ้งทีมกู้ภัยให้ระมัดระวังครับ ครับ
จาก EOC ครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งที่ robot ฉีดนะครับให้ set up การตำแหน่งที่ครับ
กำหนดเรียบร้อยครับ EOC จาก on scene ตอนนี้ robot เข้าตำแหน่งแล้วครับ
ครับ
ดับเพลิงจาก on scene พร้อม จาก MCP ครับถ้ารถพยาบาลพร้อม เตรียมพร้อมที่ control post มาเลยครับ ให้ทีมอบจเข้าไปเร่งไฟ หันขวามาหน่อย
จากเทศบาลเมือง นำของอบจเข้าที่แล้วครับ
เดี๋ยวรับทราบครับ กู้ภัยเร่งให้ทีมอบจเข้าหน่อยครับ เร่งให้หน่อยครับ
ถ้ารถพยาบาลพร้อมแล้วพร้อมที่รอที่จุด control post ได้เลยนะครับ
รถลองรถดับเพลิงลองเปิดโซนนะครับ ตอนนี้จะดับเพลิงตอนนี้ ดับเพลิงได้ประมาณ 90% แล้วครับ ขอหน่วยกู้ภัย ช่วยสนับสนุนค้นหาช่วยเหลือนะครับ
ขอ MCP แจ้งมาอีกที standby นะครับ
2 8ค่ะ นนท์เดี๋ยวให้ standby ก่อนนะ EOC แจ้งว่าให้ standby ก่อน
MCP จาก on scene ครับ ขอสนับสนุนรถพยาบาลรถกู้ภัยเข้าจุดเกิดเหตุด้วยครับ ไปครับ สอง
ครับตอนนี้รถ ปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ
ครับ
เปิดโฟมเปิดโฟมรถดับเพลิงลง แล้วครับ
ทีจากคอนโทรลครับ นี่รถพยาบาลนครพนม โรงพยาบาล ท่าอุเทน โรงพยาบาลปะปาง แล้วก็ค่ายพยอดเข้าพื้นที่เรียบร้อยนะครับ MTP จาก EOC รายงานสถานการณ์ตอนนี้ด้วยครับ
ที ตอนนี้รถพยาบาลเข้าพร้อมที่จุดตามเต็มเรียบร้อยครับ ทีมของหน่วยการแพทย์มาถึงจุดเกิดเหตุครับ
EOC ครับ ที่จาก control post ครับ ตอนนี้ทีมกู้ภัย VR กู้ภัยต่างๆเข้าพื้นที่เรียบร้อยครับ
ครับ322ดำเนินการจัดจุดจอดเลยครับ เราทราบครับ ก่อนทีมจากหัวหน้ากู้ภัยครับขอทีมสนับสนุนกู้ภัยจากชุดหัวฉีดนะครับ
ขอเสียงรับทราบครับ
ในช่วงนี้นะครับจะเป็นทีมแพทย์นะครับ แล้วก็ทีมกู้ภัยนะครับ ผมเข้ามายังพื้นที่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นทีมกู้ภัย ทีมกู้ภัยนะครับทำการอพยพนะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ผม ลงมาจากอากาศยาน ในช่วงนี้นะครับจะมีการช่วยเหลือนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดผู้บาดเจ็บนะครับณจุดเกิดเหตุนะครับ
ปั๊มการดับเพลิง เกือบสายเราออกก่อนไหมให้เขาเข้า
ครับแจ้งให้ MT แจ้งรายงาน ทางการให้ทราบด้วย
แดงครับ แดงลายส่งนะครับ มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บสีเหลืองสีแดง ในระดับนะครับประมาณ 5 ถึง 6 รายครับ
ขอส่งผู้ป่วยสีแดง
EOC
แดงครับแดงที่ขาที่ศีรษะครับ นี่ครับ สุดท้ายนะจุด collection ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับต้องครับ ต่อไปครับ
EOC MCP ครับ
สองครับ
ผู้บาดเจ็บ คนสุดท้ายที่ อยู่ที่จุด collection area เป็นผู้โดยสารท่านสุดท้ายที่ได้รับการช่วยเหลือครับ
รับทราบครับ ขออนุญาตหน่วย EOD นะครับเข้า กั้นเข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าพื้นที่เคลียร์แล้วก็แจ้งทางพิสูจน์หลักฐานนะครับ เข้าดำเนินการ ที่เราทราบครับ
แล้วก็มีเคสหนึ่งเป็นปวดสะโพก ผลทองน้อยได้ทำอะไรไหมคะ ผลทองน้อยมาทำอะไรมาทำไซดีค่ะสกอร์เต็ม ส่วนที่ปวดสะโพกนี่ก็คือสกอร์เต็มไปทางซ้ายดีนะที่ใส่ KED ให้
น้ำตกสีเหลืองผู้ป่วยตั้งขาดปวดของน้อยไว้ข้างใน
เอายาอะไร
เราต้องทำหัตถการก่อนใช่ไหมครับ หรือเราค่อยส่งสั่งจ่ายไป
ใช่ครับ ก็คืออยู่ตามโซนก็จะทำหัตถการ
คือแยกจะมีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นคนแยกคัดแยก
เสร็จปั๊บแล้วก็แยกเข้าโซน
คือเราเอาผู้ป่วยมานี่คือจะเป็นแดง
ใช่ครับ แดงเหลือง
เหลืองเขียว
ครับผม แล้วก็จะมีผู้ป่วยดำอยู่
อ๋อ
ที่ยังติดอยู่
คือมาแล้วก็มา
แพทย์ชันสูตรอีกทีนึง
มา
ย้ายที่สุดท้าย
เข้ามาเราติด tag ใช่ไหมครับ
ครับผม
tag เสร็จแล้วเราก็มาทำหัตถการแล้วก็ค่อยสั่งจ่ายผู้ป่วยไปตามโรงพยาบาลอ๋อครับ เรารับผู้ป่วยมานะครับมาเราต้องทำหัตถการก่อน ค่อยสั่งจ่าย
อ๋อมาทำอยู่นี่
ทำอยู่นี่
ใช่ค่ะอยู่ตรงนู้นแหละที่จริงไม่ต้องทำอะไรแค่ฉีด
คนที่จะประเมินเข้าเต็นท์นะครับมันมี
พยาบาลนะคะพยาบาลคัดแยก
จุด collection อยู่ครับมีคนรับ
มีค่ะก็มีที่ทีมโรงพยาบาลท่าอุเทนที่เป็นทีมคัดแยกว่าคนไข้เป็นสีแดง
มีสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่าอุเทนสองคนก็จะคัดแยก
มาเต็นท์
ค่ะเขาจะสั่งทีมเคลื่อนย้ายว่าให้ไปเต็นท์สีอะไร เขาจะมีแดงกับเหลืองเพราะคนไข้สีเขียวอยู่ได้เนาะ
เรามาปุ๊บเราต้องมาทำหัตถการ
ทำหัตถการที่เต็นท์ค่ะ
คนที่สั่ง
ก็คือหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมแต่ละ
แต่ละเต็นท์ใช่ค่ะว่าศักยภาพของคนไข้เคสเนี้ยศักยภาพโรงพยาบาลสามารถรับได้
การจอดรถก่อนเข้าแล้วเราเรียกรถมาเราเรียกยังไง
ปกติจะมี loading parking loading ก็คือคนที่
อยู่ข้างบนจะมี
ไม่อยู่ในนี้ก็จะมี loading parking
มีสองที่
คือเราเรียกรถพยาบาลเข้ามาแต่ละ
เรามีหน้าที่แจ้ง loading ว่าตอนนี้สีเหลืองพร้อมเคลื่อนย้ายคนไข้ขอรถระดับ B ส่งโรงพยาบาลไหน loading เขาจะแจ้งไปที่ parking parking ก็คือจะเป็นคนที่คุมรถทั้งหมด เขาจะแจ้งว่ารถคันไหนให้ไปที่เต็นท์สีอะไรนำส่งให้โรงพยาบาลไหน
โอเคครับจบนะของเรา
ถูกไหมคะ